ระวังเด้อระวัง
สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ นะคะตอนนี้ช้างกำลัง
ก็ปัดสร้างให้ก็ได้
ไปลูกไปไปเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวแม่เอาไปให้เดี๋ยวแม่เอาไปให้ลูก
ทำไมมันไม่หางอยู่ตัวนี้
ตอนนี้นะคะก็ ช้างกำลังลำเลียงออกมานะคะทั้งห้าหกเชือกของเราในวันนี้ อ่าสำหรับวันนี้นะคะมีพ่อควานนะคะมาช่วย อ่าเป็นกำลังใจให้น้องใบบัวด้วยนะคะประมาณห้าหกเชือกตอนนี้ก็กำลังลำเลียงออกมานะคะ วันนี้จะเป็น วันนี้จะเป็นวันรวมตัวนะคะช้างหลายๆเชือก อ่า เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องใบบัวแม่ใบเตยนะคะสำหรับสมทบทุนนะคะสร้างโรงช้างใหม่ให้น้องใบบัวนะคะขอบพระคุณ พ่อควานทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ อ่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้พ่อควานก็กำลังลำเลียงช้างออกมา ให้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ทีมงานของครอบครัวใบเตยแฟมิลี่นะคะมาครบแล้วนะคะก็เหลือพ่อควานนะคะที่อ่าจะมาช่วยกับเป็นกำลังใจให้น้องใบบัวแม่ใบเตยนะคะอีกประมาณห้าหกเชือกนะคะ ค่ะอีกประมาณห้าหกเชือกสำหรับอ่ากำลังใจดีๆนะคะพ่อควานอ่าทุกท่านก็กำลังเอาช้างไปกินน้ำอยู่ตอนนี้มาก็จะเป็นอ่าพี่นำโชคนะคะนี่ก็เป็นของพ่อควานอ่าที่อยู่ในสวนช้างเรานะคะมาก่อนเพื่อนเลยนะคะสำหรับน้องนำโชคนะคะน้องนำโชคนะคะพี่ใบเตยอ่าน้องดอกเหมยพี่ทัพไทยมาแล้วนะคะคุณยายน้ำหวานก็มาแล้วนะคะอ่าน้องน้ำชาก็มาแล้วนะคะเดี๋ยวคงอ่าลำเลียงออกมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยว ถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ ค่ะสำหรับนะคะนะคะ การสมทบทุนในครั้งนี้นะคะก็ แรงกำลังใจดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะรอรอรอช้างทุกๆเชือกมารวม พร้อมเพรียงกันก่อนนะคะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ มาแล้วนี่คุณ อ่าคุณตาซาบนะคะคุณยายสมบูรณ์นะคะก็มาเป็นกำลังใจให้น้องใบบัวแม่ใบเตยนะคะขอบพระคุณคุณตามากๆเลยนะคะคุณตาซับนะคะช้างแม่สมบูรณ์นะคะนี่ก็ อาอายุยืนมากๆเช่นกันนะคะสำหรับ ช้างแม่สมบูรณ์นะคะมาอีกแล้วหนึ่งเชือกนะคะมาร่วมนะคะเอาบุญใหญ่นะคะสมทบทุนนะคะสร้างโรงช้างให้น้องใบบัวแม่ใบเตยนะคะกำลังใจดีๆจากควานช้างทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ใบเตยแฟมิลี่นะคะมาอีกแล้วหนึ่งเชือกนะคะมาอีกแล้วหนึ่งเชือกนะคะแม่สมบูรณ์นะคะพังแม่สมบูรณ์นะคะขอบคุณคุณตาซับมากๆเลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะมาทีละเชือกสองเชือกแล้วเพราะว่าพ่อควานพาไปอาบน้ำนะคะกินน้ำกินท่านะคะก็รอมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะมาให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมกันนะคะ มาอีกแล้วสองเชือกนะคะของคุณตาจิตนะคะมาเป็นกำลังใจให้น้องใบบัวด้วยนะคะ ช้างสองเชือกของคุณตาจิตนะคะคุณตาช้างมีชื่ออะไรบ้างคะ ช้างชื่ออะไรบ้างเนาะ คุณแม่กัญญากับคุณแม่ดาวเรืองนะคะมาเป็นกำลังใจให้น้องใบบัวด้วยนะคะขอบคุณพ่อควานมากเลยนะคะพ่อควานจิตนะคะคุณตาน่ารักมากๆนะคะมาเป็นกำลังใจให้น้องใบบัวนะคะแม่ใบเตยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะนะคะมาอีกแล้วสองเชือกนะคะคุณตาพาไปกินน้ำแล้วนะคะคุณแม่กัญญาคุณแม่ดาวเรืองนะคะมาเป็นกำลังใจให้น้องใบบัวด้วยค่ะนะคะมาอีกแล้วสองเชือกนะคะก็ลำเลียงมาเรื่อยๆแล้วกันนะคะช้างกำลังกินน้ำกินท่ากันเนาะก็มารวมตัวกันตรงนี้นะคะมาเป็นกำลังใจให้น้องใบบัวแม่ใบเตยนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านเลยควานช้างนะคะที่เป็นกำลังใจเมตตานะคะตอนนี้สองสาวก็เดี๋ยวพาไปกินน้ำก่อนนะคะแม่ใบเตยพาน้องใบบัวไปกินน้ำก่อนค่ะเดี๋ยวก็กลับมานะคะ ค่ะไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะไปเรื่อยๆนะคะดูบรรยากาศโดยรวมนะคะดูบรรยากาศโดยรวมไปก่อนนะคะ รอพ่อควาน มานะคะคุณพ่อ อ่าพ่อควานกี้นะคะกำลังเดินทางมาค่ะนะคะตอนนี้ก็ลำเลียงช้างมารอ ไว้ในจุดจุดนี้นะคะศูนย์รวมช้างวันนี้ประมาณสิบกว่าเชือกนะคะจะอยู่รวมตัวกันตรงนี้ให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะคะได้อ่า ได้รับชมกันนะคะ มาครบทุกเชือกแล้วนะคะ นี่นะคะ พี่ควานกี้แล้วก็ครอบครัวนะคะมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรวมๆไว้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกๆเชือกรวมแล้วนะคะเป็นสิบสามเชือกนะคะในวันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณ พ่อควานกี้และครอบครัวนะคะที่เข้ามา เป็นกำลังใจแล้วก็เมตตาสงสารน้องใบบัวเนาะมาช่วย ทำการไลฟ์สดในครั้งนี้นะคะขอบพระคุณ เป็นอย่างมากเลยนะคะไม่มีคำพูดใดๆนะคะ นอกจากคำว่าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพ่อควานกี้ของเรา ขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วนะคะพี่กี้ของเรานะคะ พี่ควานหมวยก็มาเช่นกันขอบคุณครอบครัวใบ พายหม่ำชาแนลด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่อง อ่ะใบเตยแฟมิลี่นะคะเดี๋ยวเก็บ บรรยากาศโดยรวมไว้ให้แม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ไว้รับชมกันนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ
การดีใจกับ เอฟ ซี ท่าน
ใจแห้งบ่วดที่เว้าดอก
เออเราดีใจและตื้นตันใจเนาะวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้อ่ะก่อนลาไปเอาอีกเอาอีกก้อนหนึ่งเอาอีกก้อนหนึ่งเอา
เออ รักนะจุ๊บจุ๊บ เออ เออรักนะจุ๊บจุ๊บ
ใช้หอมอย่างเดียวเลยเจ้า บ่หัว